ค่ะในชั่วโมงนี้นะคะเราก็มาเจอ กับวิชาภาษาอังกฤษค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือนะ หนังสือเรียนภาษาอังกฤษขึ้นมาก่อน ไม่ใช่เล่มแบบฝึกหัดนะคะ เป็นเล่มหนังสือเรียนภาษาอังกฤษนะคะ และเปิดไปหน้าที่ 48 นะคะ ให้นักเรียนดูข้อ B ข้อ B นะคะ นักเรียนสังเกต นักเรียนเห็นรูปภาพอะไรคะ รูปภาพ จระเข้ตัวสีเขียวนะคะ ซึ่งในตัวจระเข้จะมีอักษร ภาษาอังกฤษ เยอะแยะมากมายเลยเรามาดูว่าเขาให้ทำอะไร เขาให้นักเรียนวงกลมนะคะ อักษรตัว N นะ นี่นะ ตัว N ใหญ่และตัว N เล็ก ไม่ว่าจะมีอักษรตัว N เล็กหรือตัว N ใหญ่กี่ตัว ให้นักเรียนวงกลมครูยกตัวอย่าง ตัว N ใหญ่ตัวที่ 1 วงกลมนะคะ ตัว N ตัวที่ 2 ถ้านักเรียนเจอตัว N ปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็น N เล็กหรือ N ใหญ่ให้ทำอะไรคะ วงกลม ค่ะ ต่อมา L นะคะ L ถ้านักเรียนเจอตัว L ในรูปจระเข้ไม่ว่าจะ L เล็ก L ใหญ่ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ ไม่ว่าจะเจอกี่ตัวก็ทำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดูตัวอย่าง ต่อมาอันที่ 3 นะคะ A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก ถ้าเจอ อักษรภาษาอังกฤษตัว A ใหญ่ และ A เล็กต้องทำเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ ตัวอย่างเช่นปุ๊บ ให้นักเรียนนะคะ ทำเครื่องหมายวงกลม ไม่ว่าจะเจอกี่ตัวก็ตามที่เป็นตัว N เล็กหรือ N ใหญ่ให้วงกลมทุกตัว ต่อมาให้นักเรียนทำเครื่องหมาย สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเมื่อนักเรียนเจอตัว L ไม่ว่าจะเป็น L เล็กหรือ L ใหญ่ และต่อมาทำเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะทำเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะ เมื่อนักเรียนเจอตัว A ใหญ่และ A เล็ก นะคะ ข้อนี้ไม่ต้องระบายสีนะคะ เด็กๆต่อไปข้อ 4 ค่ะ หน้า 48 ข้อ 4 นะคะ ให้นักเรียนคัดตัวอักษรพยัญชนะภาษาอังกฤษตัวบรรจงเต็มบรรทัด ฝั่งนี้นักเรียนจะต้องคัดให้เต็มบรรทัด เพราะว่ามันเป็นอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ และอีกฝั่งหนึ่ง นักเรียนคัดตัวบรรจงครึ่งบรรทัด เพราะเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์เล็ก ฝั่งนี้นักเรียนจะต้องเขียน มีตัวอย่างตามรอยเส้นประ2ตัวแล้ว และนักเรียนจะต้องเขียนทั้งหมด 3 ตัว 1 1 2 3 นะคะ เวลาเขียนเขียนตามตัวอักษรเลยนะ และอักษรตัวพิมพ์เล็กนักเรียนจะต้องเขียนทั้งหมด 4 ตัว 1 2 ปึ๊บ 2 3 4 อักษรตัวพิมพ์ใหญ่นักเรียนต้องเขียนทั้งหมด คัดลายมือ 3 ตัว อย่างละ 3 ตัว อักษรตัวพิมพ์เล็กคัดลายมืออย่างละ เท่าไหร่คะ 4 ตัวนั่นเอง เรามาดูแบบฝึกหัดค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 48 ข้อ B และข้อ C นะคะ ง่ายๆนะ แบบฝึกหัดในชั่วโมงนี้ง่ายมาก แค่เขียนพยัญชนะอักษรภาษาอังกฤษ 6 ตัว 6 ตัว แต่หลักๆมีแค่ 3 ตัว แต่เราแยกเป็นตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ค่ะ ในชั่วโมงนี้เราก็เจอกันเพียงแค่นี้ และพบกันในชั่วโมงต่อไปค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ